ในหลวงรัชกาลที่เก้าให้เราเข้าใจมาตลอดมนุษย์กับธรรมชาติเนี่ยต้องเป็นหนึ่งเดียวกันช่วงที่ผ่านมานะครับเราเองก็ประสบกับปัญหาต่างๆมาโดยตลอดว่าเราพยายามพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาสังคมแล้วเนี่ยปรากฏว่าคุณภาพชีวิตของคนไม่ได้แปรตามหลายตัวเลขที่บ่งบอกถึงความก้าวหน้าที่เราวัดกันทางเศรษฐกิจและสังคมยิ่งไปกว่านั้นก็คือมันมีตัวเลขอีกหลายตัวเลขซึ่งกลับกลายเป็นเหยื่อของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนานานะครับแต่จริงๆพวกเราคนไทยเนี่ยความจริงควรจะตระหนักเรื่องนี้มาตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ให้เราเข้าใจมาตลอดว่าความจริงแล้วมนุษย์กับธรรมชาติเนี่ยต้องเป็นหนึ่งเดียวกันดังนั้นโครงการตามพระราชดำริหรือปรัชญาการพัฒนาของพระองค์ท่านเนี่ยผมถือว่าล้ำหน้าชาวโลกด้วยซ้ำนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยทางสหประชาชาติเองก็ได้มีการยกย่องนะครับในหลวงของเรานะครับในเรื่องของวิสัยทัศน์ในเรื่องการพัฒนา